โดนแน่โดนบ๊อบบี้แน่ ยกแม่งเลยบ๊อบบี้ยกเลยยกเลย
ไม่ต้องฝืนอยู่กับเลโวดีกว่า ว่าไงนะ มาอยู่กับเลโวดีกว่า
โอ้ย
อยู่ไหน
แข็งแรงมากครับ BOBBY
เช็ดออกแอลกอฮอล์เช็ดออก อย่ายอมดิ เออนั่นแหละโชว์พลัง
คนจริงไม่ค่อยพูดนะครับ โอ้พี่ไหวนะพี่ไหว คือนะ
ฮะว่าไงหรอ โอ้ยผมว่าจะวางวะ เฮ้ยเอาบังไว้
เอาคืนได้ครับ แนวนี้สลับนะหมดแล้วครับกรรมการฮะ
เอาอย่างอย่าง
ออกอีกรอบนึงฮะโอ้โหอีกรอบนะฮะจะเป็นสามรอบแล้วจะได้ไหมครับไม่ได้ครับ กลับมายังไงฮะยังไงเอา โอ้โห เอาคืนนะครับนี่ฮะเอา ไม่ล่วงครับ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไม่ใช่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมเดียวหน่อย
โอ้ยใส่คุกไปฮะ วันนี้โดนเล่นงานอย่างต่อเนื่องนะครับ
ผมเดียวหน่อย
โดนอีกแล้วครับยังเป็น แล้วครับ โดนไปสามสี่รอบครับกรรมการครับ cover ครับ ได้แค่สองครับเละเลยนะฮะ โอ้ยแล้วครับ หนึ่ง
สอง
โอ้ฮะโดนเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะครับนี่ ยังไงครับ อะไร โอ้โห พลิกตัวกลับมา อัดเข้าไปครับ
เย็นแหละ
ยังไงฮะจะเป็นเน็ก
โอ้ย
พี่ตัวเองก็เจ็บหลังนะฮะ มาเหรอ โดน โอ้ได้แค่สองนะฮะ ยังไงครับ
ดูแล้ว โอ้
signature มาครับ
โอ้ย โอ้ย
ยังไงครับ
โอ้
โอดอกครับเป็น สอง แม่
ทีละคน
ฝ่ายเดียวเลยนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยังไงต่อครับ
นวดนวดเลยโอ้ยนวดใหญ่เลย โอ้ย
เอาละฮะมาอีกท่าหนึ่งแล้วครับ โอ้โหกระชากคอตรงนี้สวยงามมากครับ เอาดูนะฮะดูได้ครับบ๊อบบี้เริ่มถอดเสื้อนะฮะ เป็นเบนนี่นะฮะ
เอาเว้ย
บ๊อบบี้รอครับ
เอาจริงแล้ว
รอใส่ท่าไม่ต่างยังมึนอยู่ฮะ ได้ ไม่ได้ครับ จะได้ไม่ได้ครับ เราไปดูนะเราไปดูครับ
นวดต่อ แล้วหมดแล้ว
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
เบเกอร์ ไม่ต้องคุยแล้วฮะ ได้ไหมไม่ได้แล้วครับ ผมหมายพูดฮะ โอ้โห ดีครับแล้วยังไงยังไงยังไงต่อยังไงต่อพลิกครับพลิกครับไปครับ สอง สาม เลยครับ ผู้ชนะคือ Prince Benny
บอกแล้วว่าอย่าถอดเสื้อเนี่ย
เท่าไหร่สามเหรอ สามเหรอ เฮ้ยคุณทันเปล่า น้ำเร็วน้ำเร็วน้ำเร็ว
BOBBY ยังงงอยู่ครับเมื่อกี้นะฮะ
เฮ้ยยกทันกรรมการน้ำเร็วอะไรวะ
BOBBY ยังงงเลยนะครับ Prince Benny ให้เซลฟี่เฉยเลยฮะ นี่
เฮ้ย เออ ไม่อยู่เว้ย
ไม่ได้ เกเรไม่ได้นะครับ โอ้โห BOBBY นี่ เฉยเลยนะครับ